รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล คุณคือผู้ให้ทุกการให้ให้คุณค่าที่ยั่งยืน
The Destination วันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่จังหวัดนครนายก กับที่นี่เลยค่ะ ศูนย์ศึกษาธรรมชาติและระบบนิเวศเกษตรนครนายกนั่นเอง หรือที่มีชื่อว่า Eco Eyes Village ค่ะ ที่นี่นะคะจะเป็นการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของ Eco ผสมกับเรื่องของสายตาฟังดูน่าสนใจใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า ไปดูกันว่าที่นี่เป็นยังไงกันบ้างค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
นี่ก็คือเควินนะคะ แล้วก็ครูทองนั่นเอง
ค่ะ
ซึ่งทั้งสองคนก็เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง Eco Eyes Village แห่งนี้นะคะ ที่นี่เราจะได้มาเที่ยวทั้งในความเป็น Eco แล้วก็เกี่ยวข้องกับ Eyes ด้วย
อืม
ก็คือจริงๆแล้ว Eco Eye เนี่ยเนาะจุดประสงค์เลยก็คือสร้างมาเหมือนเป็นห้องเรียนธรรมชาติสำหรับทุกคน
ค่ะ
แล้วก็เปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยเข้าถึงธรรมชาติได้เรียนรู้ว่าธรรมชาติเนี่ยมันให้อะไรกับเราบ้างแต่ทีนี้ Eco Eye เนี่ยมันก็แค่เป็นจุดเล็กๆเนาะที่อยากช่วยในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อน
แต่เท่าที่เรารู้มาอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่นี่เนี่ยก็คือเริ่มต้นมาคือให้คนตาบอด
คนตาบอดหรือเด็กตาบอดก็เป็นหนึ่งในผู้ได้โอกาสที่เปิดโอกาสให้เข้ามาตั้งแต่แรกเลยเขาไม่ได้ครบ32เท่าเราแต่เขาอยากมีส่วนในการที่จะสร้างธรรมชาติไว้ให้คนทั่วไปอันนี้มันเป็นอะไรที่แบบเหมือนมันจุดประกายให้ครูทองเฮ้ยเอาป่าเนี่ยมาหาคนเหล่านี้ได้ไหมมันก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่เกิด
นี่
Eco Eye
โอ้โห
แล้วมันก็จะมีที่มาของแต่ละจุด
ดีเลย คราวนี้ต้องถามเควินบ้างดีกว่าว่าที่เนี่ยทำไมถึง
ครับ
คิดว่าอยากที่จะมาสร้างพื้นที่แบบนี้ให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาสัมผัสกันบ้าง
ตอนแรกๆนะครับคนก่อตั้งก็จะเป็นคุณแม่ของผมนะครับที่เขาก็อยากจะมีบ้านและสวนทำไปทำมาก็นึกอยากจะสร้างห้องเรียนธรรมชาติที่ทุกคนมาเยี่ยมได้ครับ
อ่าฮะ
และจุดประสงค์คืออยากจะให้เด็กๆได้มีโอกาสเข้ามาและดูธรรมชาติว่าธรรมชาติมันช่วยเราได้เยอะขนาดไหนนอกจากทำกิจกรรมกับเด็กๆครับเราก็ยังมีโปรแกรมที่สอนชุมชนเกี่ยวกับการเกษตรออร์แกนิกอะไรแบบนี้ครับหลังจากเขาได้ความรู้จากเราแล้วเขากลับบ้านไปปลูกเราก็อยากจะหาวิธีหารายได้ให้พวกเขาอะครับเลยเราก็จะรับซื้อผักพวกนี้กลับมาแล้วก็เอามาขายในร้านกาแฟของเราอะครับอืมครับ
ค่ะ อ๋อ โอ้โหดีจังเลย
ใช่ครับจะได้ช่วยเขาต่อยอดจะได้
อื
ครับ
มคราวนี้ค่ะอยากจะไปทำกิจกรรมแล้วแหละไปกันเลยดีไหมคะ
ไปกันเลยครับ <laughs> ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ไปทางไหนทางนี้
ครับ ครับทางนี้เลยครับ
ค่ะ
โอเคไปค่ะเควินนำเลยค่ะ
ได้ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ก็น้องแพรวมาถึงประตูทางเข้าจุดแรกที่เราจะทำกิจกรรมกัน
โห
แต่น้องแพรวเห็นไหมว่ามันจะเป็นตาสัญลักษณ์ของ Eco Eye
ค่ะ
ลักษณะของตาสัญลักษณ์เนี่ยจะมีมือที่เหมือนกับช้อนอุ้มหัวใจไว้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็มีต้นไม้และมีดวงตาแล้วก็มี Eco Eye Village ตรงเนี้ยแค่จะบอกว่าถ้าเราจะปลูกป่า
อ่า
หรือเราจะช่วยเหลือธรรมชาติเนาะหรือเราอยากทำเนี่ยสองอย่างเลย
อืม
มือกับหัวใจ
นี
จะทำได้
่ ค่ะคือแค่เห็นประตูก็รู้สึกว่ามันตื่นเต้นแล้วก็ผจญภัยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้น้องแววกับน้องเควินเป็นคนเปิดประตูเข้าไปนะไปเลย
ได้เลยค่ะไปครับเควิน
ถ้ามองไปข้างบนนะครับเนี่ยเราจะเดินอยู่ข้างใต้ซุ้มเสารถอยู่ แล้วซุ้มเสารถนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแอร์ธรรมชาติครับที่ช่วยบังแดดแล้วก็ช่วยพาลมเย็นเข้ามาครับ
มีลูกอย่าง
โอ้
สวรส
มีนะ
แต่ต้องลองหาดู
ค่อยๆทยอยออก
<laughs> ใครตาดีนะคะ
เขาก็เริ่มมีออกมาให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆใช่
เห็นจะได้อ๋อ ค่ะ
จุดแรกของเราคือ
ป่า77จังหวัดครับ
โหมาที่
มาเลย
มาเลย
เดียวแต่
เอามา
ครับ
ได้เห็นปลาถึง77จังหวัดเลย
ใครเห็นอะไรบ้างตอนนี้
ต้นไม้เยอะจริงๆ เฮ้ยเห็นต้นนี้สุพรรณิกา
อ้าวเก่งมากเลยนี่แหละที่บอกว่าจังหวัดนครนายกคือต้นนี้เขาเป็นไม้ประดับนะเป็นไม้เนื้ออ่อนก็มีดอกสีเหลือง
ของจังหวัดนครนายกออกหน้าตาเป็นแบบนี้ อ๋อ อืม ค่ะ
เวลาทุกคนมาหน้าเห็นดอกจะร่วงเหลืองหมดเลยแต่ว่าเด็กๆเนาะมาเห็นเสร็จปุ๊บ มีเด็กจะบอกว่า อุ้ยเอาไปทำลิปสติกได้ไหมเอาไปย้อมผ้าได้ไหมเราก็เลยบอกอย่างน้อยเนาะเขาก็มีความคิดอาจจะไปต่อยอดได้
เริ่มแบบว่าเกิดไอเดียด้วยตัวเองพอเห็นแบบสีเหลืองสีต่างๆของต้นไม้ก็แบบต่อยอดความคิดของเขาได้อันนี้ดีมากเลยค่ะ
ใช่ เต็มวางแถวนี้ใช่ แพรวดูต้นนี้ต้นอะไรเควิน
ต้นสักครับ
น้องแพรวต้นสักนะเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นไม้มงคลนะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ที่พิเศษในวันนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าต้นสักเนี่ยมันพิเศษยังไงอ้าวเควินลอง
แล้วที่ไปเด็ดใบไม้มาทำไมอ่ะ
เด็ดใบอ่อนๆมาแล้วให้ทำอะไรแบ่งคนละครึ่งเลยแบ่งคนละครึ่งขยี้ดู
ไหนครึ่ง ขาด หน่อยไปเลยไหมคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่ะโอเคพี่เอาครึ่งใหญ่พี่เอา
เอาขยี้เลย
โอเค
ครึ่งเล็ก
อ้าวเห็นอะไรเห็นอะไร
มันเปลี่ยนสีอ่ะ มือแดงเลย
โอ้เห็นดู สีสวยไหมเรา
สวยอะค่ะ
โอเค อันนี้คือเป็นยางของเขาเนาะซึ่งโดยปกติเอาไปย้อมผ้าได้ เนี่ย
อ๋อ
ย้อมผ้าได้
นี่ดูสิใบแบบเปลี่ยนสีเลยอะพอขยี้อะ
เนี่ย เดี๋ยวถ้าไปอีกจุดนึงเราจะได้ดม
อ๋อมีดมด้วย
แล้วเดี๋ยวใช่แต่ละจุดละจุดเนี่ยเราจะได้
เรียกว่าแบบมีหลายเซนส์เลยนะคะ
มีหลายเซนจะครบหมดเลยทุ
นี่ป้าค่ะไป
เดี๋ยวได้ชิม
กการสัมผัส
กันต่อ
ด้วยครับ
ไปกันต่อเลยนะคะ
ได้ชิมของ ที่เราลอสเตชันชิมเลย
โอเค อ้าวถึงจุดต่อไปแล้วนะน้องพาวน้องเควินเขาวงกตเดี๋ยวคุณทองจะบอกวิธีการเล่นลองสมมุติดู
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไม่เห็นเลยอ่ะแล้วเราเดินไปมันจะรู้สึกยังไงโอเค
งั้นหนูหลับตาเดินไป
และลองหลับตาดูก็ได้
โอเคค่ะเข้าไปเลยนะคะ
เอาเลยไปเลย
แอบดูก่อนแอบดูก่อน ในที่สุดเราก็ออกจากเขาวงกตมาได้แล้วนะคะมันได้ทั้งเรื่องของการแบบได้การอยู่กับตัวเองแล้วก็การคิดอะค่ะว่าระหว่างทางที่เราเดินมันต้องใช้สติทุกย่างก้าวเลยเนาะ
การที่มีเขาวงกตไว้เนาะที่เราซ่อนไว้คือ การที่เด็กๆมาเข้าไปในเขาวงกตแล้วหาทางออกนะเราจะสามารถรู้ถึงพฤติกรรมของเขาเลยว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาอย่างไงเราก็จะเห็นบางว่าบางคนเนี่ยพ่อแม่จะอุ้มตลอด
อืม อืม
บ่งบอกได้ว่าเขาอาจจะถูกเลี้ยงแบบทนุถนอมเนาะทั้งๆที่เขาอยากจะผจญภัย
ค่ะ
พี่ๆของเราหรือเจ้าหน้าที่ของอีโคก็จะพยายามทำให้เขากล้าที่จะปล่อยลูกให้เดินผจญภัยแล้วเด็กก็จะมีความภูมิใจในตัวเองมันก็จะแฝงไว้ก็สนุกปะ
สนุกค่ะคุณครู
มีโอกาสกลับมาอีกนะคะ
ค่ะได้เลยแต่รอบหน้าไม่ปิดตาแล้วนะ
ให้เควินปิดแทน
ค่ะสลับกันค่ะ
ไปไหนกันมาสนุกไหม
ไปให้ขนมน้องไก่แล้วก็ไปแอบเก็บไข่น้องแล้วก็ไปหาน้องเต่า
The Destination. The Destination.
นี่เราเดินตามเสียงไก่เข้ามาเลยนะเนี่ย
อืมครับ นี่ครับ มาแนะนำมาเจอพี่นุกของเราแล้วครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนุกนะคะ สถานีนี้ก็คือ สถานีเลี้ยงไก่ออร์แกนิกค่ะ เราจะเลี้ยงแบบปล่อยค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมที่เราจะทำในที่นี่นะคะ เราก็จะมีเป็น ให้ขนมน้องไก่ค่ะ
นี่เลย
นี่คือขนมน้องเหรอ
ใช่ค่ะ แล้วก็ ในกิจกรรมนะคะ เราก็จะมีเก็บไข่น้องไก่ไปทำกับข้าวได้นะคะ
ว้าวได้เก็บไข่ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นไข่ไก่อารมณ์ดีด้วยป่ะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่าเขาได้มีพื้นที่ในการเดินเล่นนั่นเองใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวเราไปให้ขนมน้องไก่กันดีกว่าไปกันค่ะ
เข้าไปเลยค่ะ
มาแล้ว ต่อจากไก่อารมณ์ดีคราวนี้เราก็มาหาน้องเต่าน้องเต่าอารมณ์ดีด้วยไหมคะ
ใช่ครับ
อารมณ์ดีด้วยค่ะ
เต่าของเรานี่เต่าชื่อโกลเด้นนะครับ
โกลเด้นอันนี้คืออะไรครับ
นี่ อันนี้คืออาหารที่จะไปป้อนมันครับอาหารโปรดของมันก็จะมีถั่วฝัก
อ๋อ รู้ได้ไงว่าเขาชอบกินถั่วฝักยาว
ถามมาแล้วครับ
แสดงว่าเคยไม่คุยกับเต่ารู้เรื่องต้องมีข้อควรระวังอะไรไหมคะ
ใช่ ก็คือแค่ต้องระวังนิ้วนิดนึงอะครับพยายามให้ห่างๆหน่อย
ไม่เหมือนไก่เมื่อกี้
อืม ใช่ใช่
เราจะไปสปาไก่แบบเมื่อกี้ไม่ได้ละ
ไม่ได้ครับงั้นนิ้วหลุดแน่เลยครับ
โอ้โหโอเค
ตรงที่เราเข้ามาตั้งแต่ไปให้อาหารไก่โซนนี้มันจะเป็นป่าฟื้นฟู เนี่ยสังเกตเห็นไหมว่ารอบๆตัวเราเนี่ยลักษณะการปลูกเราไม่ได้ปลูกบนพื้นที่ราบถ้าเราปลูกในที่ราบเนี่ยเราอาจจะได้แค่ 3-4 ต้นแต่ดูสิของเรา1 2 3 4 5 6 7 8 ต้น10 ต้นบางภูเขาเนินบางเนินเนี่ยถึง15 ต้น จุดประสงค์ของการปลูกป่ามันอาจจะแตกต่างกันเนาะแต่เราอีโคเนี่ยเราปลูกเพื่อ เรียกระบบนิเวศเราจึงคะเข้ากันไปเลย ป่าที่เราเห็นบนภูเขาเนี่ยเนาะสลับกันเนี่ยที่เราเห็นสวยงามแล้วเราไปเที่ยวใช้เวลา50 ปีแต่ถ้าเราใช้วิธีการปลูกแบบนี้เราจะใช้เวลา10 ปี
ค่ะ
ตอนนี้เข้าปีที่4อีก6 ปีกลับมาที่อีโคจะทึบเหมือนบนภูเขา
โอ้โหนี่ตรงนี้ต้นอะไรนะคะเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยนอนดูใหญ่ไหม
นี่ก็คือต้นเบาบับแล้วครับ
เอามางี
เบาบับ้เหรอคะ
มาดู
นี่เลยครับ
ใช่
เบาบับคือเคยได้ยินว่ามันเป็น ต้นไม้ที่มันมาจากต่างประเทศใช่ปะ
ใช่ มันมาจากแอฟริกา ที่แอฟริกาเขาจะเรียกมันว่า Tree of Life เพราะว่าเบาบับเป็นต้นที่เก็บน้ำได้ดีมากแล้วที่แอฟริกาน้ำเขาน้อยเขาเลยใช้น้ำจากต้นเบาบับเนี่ยแหละครับ
อ่า
แล้วต้นเบาบับเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มันอยู่ได้เป็นพันปีเลยอะครับ
นี่คือยังโตไม่เต็มที่
ใช่ อันนี้แค่ยัง10
ใช่
กว่าปีเอง
ยังเด็กอยู่
อืม
อันนี้ก็จะเป็นสถานีการเพาะพืชผักของเรานะคะ
ค่ะ
ก่อนที่เราจะเพาะได้เราก็ต้องผสมดินปลูกก่อนค่ะ
อ่า
เพื่อให้คุณค่าทางอาหารหรือว่าแร่ธาตุครบ
เขาบอกว่าดินดีปลูกอะไรก็งามใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ดินมันเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของต้นไม้
โอ้แล้วนี่มีอะไรบ้างคะ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรทางของเรานะคะ ก็จะมีเป็นดินร่อนละเอียด
ค่ะ
เวลาที่รากพืชอะค่ะ
อ๋อ
เอาหาอาหารมันจะหาได้เร็วขึ้นกว่า
ตอบได้อะไรคะมีดินละเอียดแล้ว
ขุยมะพร้าวค่ะ
อ่า
ตัวขุยมะพร้าวนะคะก็จะเป็น
เป็นมะพร้าวสับละเอียดอีกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เป็นขุยมะพร้าวละเอียดก็คือตัวนี้นะคะก็จะช่วยในทำให้เพิ่มช่องว่างในดินทำให้ดินเราร่วนซุยค่ะ
ค่ะต่อไปคือ
แกบดำค่ะ
นี้ แกลบดำ
แกบดำก็คือเม็ด เปลือกข้าวค่ะ
เอาไปเผา
เอาไปเผา
แล้วก็ตามด้วยอันนี้คือ
แล้วก็อันนี้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ของเราค่ะ ใช่
อ๋อเราก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยเหมือนกันนี่เป็นแบบนี้หมดยังคะเนี่ย
ใช่ค่ะปุ๋ยหมัก หมดแล้วค่ะ
อ๋อโอเคมาค่ะส่วนผสมต้องเท่าไหร่ยังไงบ้างคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างละหนึ่งส่วนเลยค่ะ แล้วก็
1 ต่อ 1 ต่อ 1เลยเหรอ
ใช่ค่ะ1 ต่อ 1หมดเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เราจะใส่เป็น1/4ค่ะ ต่อด้วยน้ำหมักปลานะคะ
อ๋อเราก็ใส่น้ำหมักปลาลงไปเหรอคะ
ใช่ค่ะเราจะใส่ในบัวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำหมักปลาของเรานะคะ
น้ำหมักปลามีข้อดียังไงอะคะ
ข้อดีก็คือจะมีธาตุอาหารที่เหมาะสำหรับต้นพืชของเราค่ะ เป็นตัวที่ช่วยบำรุงต้นพืชของเราค่ะ
อ๋อแต่ว่าเวลาเราใส่น้ำหมักปลาคือเราต้องใส่ผสมน้ำ
ใช่ค่ะ เราจะเจือจาง
เพราะมันเข้มข้นมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมันเข้มข้นมากเลยค่ะ เราก็จะใส่ 1ฝานะคะ
อืม ค่ะแค่หนึ่งฝาเท่านั้นเหรอ
แค่ 1ฝา
แล้วผสมในน้ำประมาณเท่าไหร่อะคะ
น้ำประมาณ 5 ลิตรค่ะ
อืมกลิ่นดีมากเลย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เราก็จะหมักทิ้งไว้1อาทิตย์ค่ะ
อืม อ๋อ ยังใช้เลยไม่ได
ใช่ใช้เล้ยไม่ได้ค่ะ ต้องให้น้องหมัก ให้ได้ที่ก่อน เราก็จะทิ้งไว้1อาทิตย์นะคะ
อืม แล้วถึงเอาไปลงกระถางปลูกได้แต่ว่ามีที่น้องนุกหมักเสร็จแล้วด้วย
ใช่ค่ะ หมักเสร็จแล้วค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
แบบนี้ พี่สามารถเอาในนี้ใส่ได้เลยใช่ไหม
ใส่ได้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
เราใส่เยอะแค่ไหนคะน้อง
เราใส่ไปครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ
อ่า นี่เสร็จแล้วนะคะต้นเคลที่เราปลูกนั่นเองนะคะนี่ดินก็คือมีธาตุอาหารครบเลยด้วย คาเฟ่ที่นี่ล่ะคะมีเมนูประเภทไหนยังไงบ้าง
อันเด่นที่สุดก็คืออเมริกาโน่น้ำอ้อยครับ เดี๋ยวเควินจะเป็นคนทำให้พี่แพรวเอง
ทำเองเลย
ใช่ครับ
The Destination. The Destination.
หลังจากที่เราไปเที่ยวชมที่นี่มาแบบรอบๆโดยทั้งหมดแล้วนะคะเราก็มาอยู่ที่นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือ Eco Cafe
ใช่ครับ Eco Cafe ก็คือคาเฟ่ของ Eco Eye เนี่ยแหละครับ
ส่วนคาเฟ่ที่นี่ล่ะคะมีเมนูประเภทไหนยังไงบ้าง
อันเด่นที่สุดก็คืออเมริกาโน่น้ำอ้อยครับ เดี๋ยวเควินจะเป็นคนทำให้พี่แพรวเองใช่ครับ
ทำเองเลย ว้าววันนี้จะได้ชิมฝีมือน้องเควินด้วย และนี่ก็คืออเมริกาโน่น้ำอ้อยนะคะซึ่งพี่แพรวชิมแล้วรสชาติอร่อยมากเลยเควินแต่นี่ที่เห็นอยู่คือ
ใช่แล้วครับ
มีอีกหลากหลายเมนูมากๆเลยนะ ให้เควินแนะนำดีกว่า
ใช่ครับน้ำที่เอามาให้ดูก็จะเป็นselection ของ Italian Soda ของเราครับ
อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันนี้ก็คือเสาวรสโซดาของเรานะครับ
โอรส
เราจะใช้เสาวรสที่เราปลูกเองอะครับ ตรงข้างหน้าสวนเมื่อกี้ครับ
ที่เราเดินผ่านแล้วบอกว่าลูกมันไม่มีเพราะว่าเก็บมาทำน้ำแล้ว
ใช่ครับลูก ใช่แล้วครับ อันต่อมาก็จะเป็น้
อันนี
โซดาน้ำอ้อยของเราครับ
อ๋อ น้ำอ้อยที่ใส่ในกาแฟ
ใช่ครับ ต่อมาก็จะเป็นบลูเบอร์รี่โซดา
อันนี้ก็สีสวย
และสุดท้ายก็เป็นลิ้นจี่โซดาของเรานะครับ
เมนูเครื่องดื่มผ่านไปแล้วนะคะ ถ้าหากว่ายังไม่จุใจยังไม่ดับกระหายคลายร้อนแล้วก็นี่เลยค่ะ เมนูของหวานก็มีด้วย
ครับนี่คือ วอฟเฟิลฮ่องกงของเราครับวอฟเฟิลนี้เราจะเป็นคนทำเองนะครับแล้วก็ใส่ไอศครีมช็อกโกแลตไว้ข้างบนนะครับ
อ๋อน่ากินอ่ะ อืม
นอกจากนั้นเราก็มีเมนูสุขภาพอะครับอันนี้ก็จะเป็นเมนูสลัดไข่กับทูน่าของเรานะครับพวกผักสลัดที่เห็นข้างในเนี่ยจะเป็นผักสลัดที่เราปลูกเองนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ไม่มีสาร100%ครับ
อืม
นอกจากนั้นก็จะมีตัว club sandwich ของเราอะครับคลับแซนด์วิชนี้เราก็ทำเองครับผักสลัดก็เหมือนเดิมครับก็ใช้ที่เราปลูกครับ
ครับผม อ่า ผักที่มีอยู่
ใช่ครับ
มีสลัดแล้วก็ต้องมีน้ำสลัดด้วยนี่ เห็นมีสองแบบเลยคืออะไรบ้างครับ
ใช่เลยครับ อันแรกก็จะเป็นน้ำสลัดงาดำอะครับ
อันนี้สีจะเข้มๆหน่อยนะคะ
ใช่ และอันที่สองก็จะเป็นน้ำสลัด spicy ครับ
สไปซี่ก็จะเผ็ดๆหน่อยใช่ป่ะคะ
จะเป็นสูตรเคล็ดลับของเราเลยครับ อืม
อ๋อ อันนี้คือเป็นสูตรเคล็ดลับของที่นี่เลยทำไมอ่ะ
ใช่ครับ บอกไม่ได้ครับ
นั่นไงเพราะว่าเป็นเคล็ดลับไงเลยบอกไม่ได้ต้องลองชิมดูใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเค งั้นเดี๋ยวเริ่มชิมเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ
มา เอาเป็นว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะ แพลและเควินขอไปกินอาหารที่อยู่ตรงข้างหน้านี้ให้หมดก่อนเลยแล้วกันนะ
ครับ ได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมสุดท้ายอีกอันหนึ่งที่
มีอีกเหรอ
ใช่ครับที่จะทำหลังกินข้าว แต่ว่า
อะไรอ่ะ
แก้วน้ำเนี่ยพี่แพรวทานเสร็จแล้วอย่าเพิ่งทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บมาทำกิจกรรมกันครับ
มีไปทำกิจกรรมต่อด้วยเหรอจากแก้วที่เรากินน้ำเนี่ยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้แต่นี้เรามีตั้ง5แก้วแล้วเนี่ยเควิน
ต้องรีบ
เราใช้หมดนี่เลยปะ
ใช้หมดครับ
พี่ต้องกินให้หมดเลยใช่ปะ โอเค ลองดูค่ะ เควินครับนี่พี่เอาแก้วไปล้างเสร็จแล้ว
อืม
ที่บอกว่าจะเอาแก้วไปทำกิจกรรมต่อนี่คือไปทำอะไรครับ
นี่เลยครับเอามาปลูกต้นไม้ครับ
อ๋อ
ธรรมดาแล้วแก้วที่ร้านกาแฟกินเสร็จแล้วจะทิ้งใช่ไหมครับแต่ที่อีโคเนี่ยเราจะเอาแก้วเนี่ยกลับมาปลูกต้นไม้เป็นปลูกเป็นผักสลัด
ใช่
watercress ครับที่เอากลับไปกินต่อได้ครับ
อ๋อ เท่ากับว่าสมมติเรามาคาเฟ่เสร็จปุ๊บแก้วล้างเสร็จปลูกต้นไม้เอากลับบ้านได้
กลับได้เลยครับ
โอเคเยี่ยมเลย คุณผู้ชมค่ะถ้าหากว่าคุณผู้ชมเห็นกิจกรรมทั้งหมดที่เราทำที่นี่ตั้งแต่ต้นเลยนะคะ เชื่อว่าหลายคนคงอยากจะมาเที่ยวที่นี่กันบ้างแล้ว เดี๋ยวให้เควินเขาบอกดีกว่าว่าที่นี่ตั้งอยู่ที่ไหนเปิดปิดวันไหนกี่โมงบ้างแล้วก็แพ็กเกจคนละเท่าไหร่บ้างนะคะ
Eco Eye ก็จะอยู่ที่นครนายกนะครับ เราเปิดทุกๆวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าสมมติสนใจมาทำกิจกรรมกับเราก็คือโทรเข้ามา book ได้เลยครับ Facebook ของเราก็คือ Eco Eye Village
ใครสนใจนะคะ อย่ารอช้าเลยค่ะ รีบ book กันเข้ามาเลยนะคะแพ็กเกจเนี่ยมีตกประมาณคนละเท่าไหร่นะ
คนละ300 บาทครับ
300 บาทเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่นะคะ
ใช่
ก็สามารถทำกิจกรรมที่นี่กันได้
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณเควินมากๆเลยนะพาพี่แพรวเที่ยวสำหรับทั่วที่นี่เลยแล้วก็ได้ทำกิจกรรมหลายอย่างด้วยและที่สำคัญรู้สึกว่าวันนี้แบบได้สูดอากาศบริสุทธิ์มากๆจริงๆขอบคุณมากๆเลยนะครั
ครับ คร บไม่เป็นัไรครับ
บ ครับผมและนี่คืออะไรครับ
ครับ อันนี้คือ Segway ครับ เป็นกิจกรรมพิเศษให้พี่แพรวครับ
ให้พี่แพรว เล่นกลับบ้านไปเลย
ใช่ครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับ
โอ้เดี๋ยวก่อนขึ้นยังไงเควิน
นี่ ขึ้นแบบนี้ยืนขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะรอพี่ก่อนนะรอพี่ก่อนนะอย่างเงี้ยเหรอครับเฮ้ย
โอเค
ขึ้นได้แล้วไงต่อเดี๋ยวก่อนดิเควินแป๊บนึงเควินรอพี่ก่อนเควินมันไม่ไป
แล้วตามมาเลยครับ
ช่วงนี้นะคะ กระแสรักโลกกำลังมาแรงเลยค่ะแพรวเองก็เป็นคนหนึ่งนะคะ ที่เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยก็จะพกถุงผ้าไปด้วย ไม่ว่าจะไปเที่ยวหรือว่าไปซื้อของ รวมไปถึงนะคะ ก็พยายามมองหาผลิตภัณฑ์ที่ใช้ไบโอพลาสติกหรือว่าพลาสติกชีวภาพค่ะ สามารถย่อยสลายได้เองตามธรรมชาติ อย่างเช่นแก้วกาแฟใบนี้นั่นเองนะคะ แต่ว่าหลายคนสงสัยไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ไบโอพลาสติกที่เราใช้เนี่ยเป็นของแท้หรือเปล่า มีการสังเกตยังไงเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันดีกว่าค่ะ
ไบโอพลาสติกหรือพลาสติกชีวภาพ มีทั้งไบโอพลาสติกมีแบบไบโอแท้และไบโอเทียม ซึ่งจะมีความแตกต่างกัน เพราะว่าไบโอแท้นั้นจะสามารถสลายตัวได้ทางชีวภาพ หรือ compostable เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผู้บริโภคปลอดภัยจากสารเคมี และไม่มีปัญหาการเกิดไมโครพลาสติกที่ตกค้างในธรรมชาติ ตลอดจนช่วยสร้างรายได้ให้เกษตรกร เพราะผลิตจากพืชผลทางการเกษตร แต่เนื่องจากปริมาณการใช้ยังไม่มาก จึงทำให้ราคาไบโอแท้ยังสูงกว่าราคาพลาสติกธรรมดา ส่วนไบโอเทียมนั้นคือพลาสติกธรรมดา ที่ใส่สารเติมแต่งลงไป ให้แตกตัวเป็นชิ้นเล็กๆได้ง่ายขึ้น ทำให้มีราคาถูกหรือใกล้เคียงกับพลาสติกทั่วไป ไม่คงทนสามารถแตกสลายได้ง่ายเมื่อเจอแสงแดด ส่งผลให้เกิดเป็นไมโครพลาสติกปนเปื้อน กำจัดยากเมื่อแตกสลาย ตลอดจนไม่สามารถย่อยสลายเองได้ทางชีวภาพ เพราะจุลินทรีย์ไม่สามารถย่อยพลาสติกธรรมดาได้ แม้จะมีขนาดเล็กลงแค่ไหนก็ตาม และเมื่อแตกตัวเป็นชิ้นเล็กมากๆ ก็ยิ่งทำให้ไม่สามารถรีไซเคิลได้ กลายเป็นอันตรายต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างแท้จริง แล้วเราจะสังเกตได้อย่างไร บอกเลยค่ะว่าง่ายมาก เพราะไบโอแท้จะมีฉลากยืนยันวัตถุดิบว่า compostable และมีมาตรฐานรับรอง เช่น ฉลาก GC Compostable ส่วนไบโอเทียมจะมีฉลากยืนยันวัตถุดิบเช่นกัน คือ Oxo Degradable หรือ Degradable หรือ EDP และมีมาตรฐานรับรอง ASTM D5511 2018 ลองสังเกตกันนะคะว่าไบโอพลาสติกที่เราได้รับมานั้นเป็นของแท้หรือเทียม
ตอนนี้หลายคนก็คงจะรู้จักไบโอพลาสติกกันมากขึ้นแล้วนะคะว่าแท้แล้วก็เทียมเนี่ยมันต่างกันยังไง เพราะฉะนั้นเวลาเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ก็เลือกใช้เฉพาะไบโอพลาสติกแท้เท่านั้นนะคะ จะได้มีส่วนร่วมในการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ มาถึงช่วงพิเศษสำหรับแฟนๆรายการของเรากันแล้วนะคะ เรามีของที่ระลึกมามอบให้ด้วยถ้าหากว่าตอบคำถามประจำสัปดาห์ของเราได้ถูกต้องค่ะคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ มีอยู่ว่าต้นไม้ที่เป็นต้นประจำจังหวัดนครนายกคือต้นอะไรค่ะ 1 ถ้าตอบว่าต้นสุพรรณิกา หรือ 2 ถ้าตอบว่าต้นเบาบับค่ะ ใครตอบถูกนะคะ รับของที่ระลึกประจำสัปดาห์ไปเลย ส่วนตอนนี้ไปฟังเฉลยแล้วก็ชมรายชื่อผู้โชคดีประจำสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ ที่ Eco Eyes Village แห่งนี้นะคะ เหมาะมาก ๆ เลยสำหรับใครที่ชื่นชอบความเป็นธรรมชาตินะ หรือใครที่อยากจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวการอนุรักษ์ธรรมชาติก็มาเที่ยวที่นี่กันได้เลยค่ะ ส่วนใครที่ดูรายการของเราไม่ทันตั้งแต่ต้นก็ไปดูย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทาง ไปกดไลค์กดแชร์หรือว่าจะแนะนำสถานที่สุดประทับใจให้เราได้ไปสัมผัสก็ได้เหมือนกันนะคะ สัปดาห์หน้ารายการของเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต้องคอยติดตามค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยพอขอไปเล่นเซกเวต่อก่อนแล้วกันนะคะกำลังสนุกเลยค่ะบ๊ายบาย
The Destination.